สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ ปล่อยทุกอย่างไปตามกรรม ต่อให้โลกของเรากว้างใหญ่กว่านี้ คนที่มีกรรมต่อกันจะต้องมาพบเจอกันอยู่ดี เพราะการเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญ ไม่ใช่เพราะกรรมของเขาที่มีต่อคุณ ก็เป็นกรรมของคุณที่มีต่อเขาจึงได้มาเจอกัน สิ่งใดที่เราทำมาไม่อยากเจอก็ต้องเจอ สิ่งใดที่เราไม่ได้ทำมาไม่อยากจากก็ต้องจาก อันนี้ล่ะที่เรียกกันว่าวิบากกรรม การที่เราโดนกระทำจากคนอื่นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นผลของกรรมที่เราทำมาก่อน แต่เราพิสูจน์ไม่ได้ว่าอดีตเราเคยทำจริงๆเหรอ ดังนั้นแล้วเราควรมาคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริง เราไม่อยากที่จะสร้างกรรมกับเขาอีกแล้ว ไม่อยากให้เขามาทำร้ายอีก จึงต้องหัดที่จะให้อภัย ปล่อยให้เขาออกไปจากใจ เลิกสร้างกรรมต่อกัน ส่วนตัวเขาจะสำนึกหรือไม่ ก็ให้คิดเสียว่าเราให้อภัย เราได้บุญ เราเลิกยุ่งเกี่ยวต่อกันแล้ว ส่วนเขาก็คงได้รับกรรมที่เขาทำ โดยที่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกรรมนั้น ดั่งคำที่ว่า บุญใครกรรมมัน ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ว่า ความบังเอิญไม่มีจริง เพราะทุกสิ่งล้วนต้องมีที่มาที่ไป มีกรรมที่นำพามา แต่เมื่อพามาเจอกันแล้ว หลังจากนั้นตัวเราเองเป็นคนกำหนด จะกำหนดให้ดี ก็ร่วมกันทำดี จะกำหนดให้มันแย่ ก็ทำร้ายซึ่งกันและกัน ก็อยู่ที่เราเลือกจะทำ การพบกันในปัจจุบันคือผลกรรมในอดีต แต่ชีวิตจะเป็นเช่นไรในอนาคตนั้น ก็คือเกิดจากผลกรรมที่เราร่วมกันกระทำในวันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆพอจะได้รับข้อคิดอะไรบ้าง ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ